เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ ไปยังวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ในการนี้ทรงวางพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถ ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรส พระประธานพระอุโบสถ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสรีรางคาร สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด และพระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงถวายธูปเทียนแพแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงศีล สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ถวายศีล จบแล้ว ทรงกล่าวคำถวายเครื่องสังฆทาน ทรงประเคนเครื่องสังฆทาน ทรงหลังทักษิโณทก สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ถวายอนุโมทนา โอกาสนี้ทรงสนทนาธรรมกับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เกี่ยวกับเรื่องอิทธิบาทสี่ เป็นหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่จะทำให้ผู้นำไปประพฤติปฏิบัติประสบความสำเร็จตามความมุ่งหมายในสิ่งที่ทำ ประกอบด้วยหลักธรรมสี่ประการ คือ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสา และทรงสนทนาธรรมเรื่องความกลัวในใจ และการเกิดการดับของมนุษย์ซึ่งล้วนเป็นเรื่องที่เคยทรงสนทนาธรรมกับพระเทพพัชรญาณมุนี หรือพระอาจารย์ชรชยสาโร จากสถานปฏิบัติธรรมบ้านไร่ทอศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมามาแล้ว ด้วยทรงสนพระทัยทรงเลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพระพุทธศาสนา และพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานพระพุทธรูปนาคปรกปางสมาธิ หลวงพ่อนาค ขนาดหน้าตักห้านิ้ว หนังสือมงคลนพรัตน์ และหนังสืออนุสารมูลนิธิ สมเด็จพระสังฆราช วาสนมหาเถระ แด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระเจดีย์ทอดพระเนตรพระพุทธรูปนาคปรกปางสมาธิหลวงพ่อนาคองค์จริงโดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงนำทอดพระเนตร และทรงอธิบายประวัติของพระพุทธรูป และทอดพระเนตรพระรูป พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวง ชินวรสิริวัฒน์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า และเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบเอ็ด แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และเจ้าอาวาสวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหารพระองค์ที่สอง สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร ทรงให้ความสำคัญกับการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยทุกครั้งที่เสด็จกลับประเทศไทย ได้เสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศล และทรงสนทนาธรรม กับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เป็นการส่วนพระองค์อย่างสม่ำเสมอ